คือความคิดตัวเองต้องไม่ไม่ต้องเป็นต้องต้องไม่เป็นแท่งคอนกรีตซะก่อน
อืม
บางคนเนี่ยความคิดเป็นแท่งคอนกรีตเลยนะ
อืม
นะอย่างสมมติมีใครบางคนคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนทุจริตสมมตินะเขาก็ฝังเลยเวลาพูดอะไรก็พูดอย่างนี้เลยแล้วไม่ฟังอะไรสักอย่างเลยเงี้ยอย่างนี้มันไม่ได้ฮะ แล้วเวทีที่ผมสังเกตเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าเรามีเวลาเราก็คงเอาเนื้อหาบางส่วนในเวทีดังกล่าวเนี่ยมากราบเรียนให้ผู้ชมเขาพูดกันเองฮะแต่ท่าหนักเลยนะฮะ
อืม อ๋อ
แล้วใช้ภาษาหยาบคายมากขออนุญาตนะฮะอย่าอย่าพูดที่ว่ามันมันหยาบเกินไป
โอเค ได้ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาเป็นว่า
ความหลากหลายเนี่ยเป็นไปได้ก็ก่อต่อเมื่อแต่ละฝากฝั่งเนี่ย ต้องไม่มีท่อนความคิดที่เป็นคอนกรีต
อืม
ถ้าเป็นท่อนความคิดที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะแล้วพอกด้วยตะกั่วเนี่ยจบฮะก็คือทะเลาะกัน
อืมโอเค
คราวนี้อยากให้คุณแอนเนี่ยอ่านเรื่องทางด้านสาธารณสุขสักนิดหน่อย
ได้ค่ะ
นะครับว่าทาง Post Today นี่นะครับเขามีความคิดในเรื่อง
อืม
สปช ด้านสุขภาพและการปกครองท้องถิ่นอย่างไรฮะเดี๋ยวภาพขึ้นโชว์เลยนะฮะ
อืม ขึ้นว่าเครือข่ายประเวศกปปสยึดเลยนะคะโดยบอกว่าบุคคลที่เป็นสปชทางด้านสาธารณสุขแล้วก็สิ่งแวดล้อมจำนวน สิบห้า รายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมชัดเจนว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของหมอประเวศวสีนะคะราษฎรอาวุโสแล้วก็กลุ่มกปปสไม่น้อยกว่า ห้า รายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์นะคะอังคสุวพลาที่ปรึกษานายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นหนึ่งในทีมยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการขออภัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็มีบทบาทในการคัดเลือกบุคคลเข้ามาเป็นคณะทำงานให้กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขด้วยนายแพทย์สุวัฒน์วิริยะพงศ์สุกิจค่ะอดีตเลขานุการชมรมแพทย์ชนบทปี สามสิบแปดถึงสี่สิบ แล้วก็ยังเป็นแกนนำการเคลื่อนไหวของชมรมในปัจจุบัน รวมถึงสุพธานาคผิวโฆษกกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพและเครือข่ายภาคประชาชนด้านสุขภาพที่มาเคลื่อนไหวสอดรับกับชมรมแพทย์ชนบทแล้วก็ องค์กรตระกูลสอมาโดยตลอดสอเสือไม่รู้สอไหนเนี่ยนะคะนอกจากนี้ยังมีบุคคลซึ่งเคยขึ้นเวทีกปปสในการเคลื่อนไหวล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนนำมาซึ่งการรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์และนายแพทย์สุวัฒน์ก็สนับสนุนการเคลื่อนไหวของกปปสด้วยนะคะขณะที่บิ๊กทหารเข้ามาเพียงสองคนได้แก่นาวาอากาศเอกไพศาลจันทรพิทักษ์แล้วก็พลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณ ส่วนรายชื่อสปชทางด้านการปกครองท้องถิ่นมีสองรายนะคะที่จุดยืนทางการเมืองชัดเจนแล้วก็เคยขึ้นเวทีกปปส ได้แก่พงพยมวาสภูตินะคะอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยและจรัสสุวรรณมาลาคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนักวิชาการอีกหนึ่งรายค่ะก็คือวุฒิสารตันชัยยะนะหรือตันชัยไม่แน่ใจนะคะ
ฮะ
รองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าในยุคที่บวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นเลขาธิการนั่นเองขณะที่ศรีลาภรณ์บัวสายค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เชื่อมโยงกับทางนายแพทย์ประเวศอย่างแนบแน่นเนื่องจากเป็นภรรยาของนายแพทย์สุภกรบัวสายผู้จัดการสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนสสคแล้วก็อดีตผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสทั้งหมดนี้นะคะเขาก็เลยฉายภาพถึงการปฏิรูปในอนาคตอันใกล้ที่มีแนวโน้มค่ะว่าจะเกิดการผูกขาดวิธีคิดแล้วก็กลายเป็นปฏิรูปนะคะไม่ใช่ปฏิรูปแต่เป็นปฏิรูปในท้ายที่สุด
แม้ผมชอบนะครับคำนี้นะโพสต์ทูเดย์เขาบอกว่าจะกลายเป็นปฏิรูปในท้ายที่สุดก็ต้องตามกันดูต่อไปนะฮะแล้วก็ ทางโพสต์ทูเดย์ก็สรุปแล้วนะครับว่าสายสุขภาพปกครองท้องถิ่นเครือข่ายประเวศวสีกับกปปสยึด
อืม
ไปเลยครับ
นะนะ
ก็รู้สึกเราจะต้องพักครึ่งซะก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาต่อกันนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ทางด้านของสุขภาพรวมไปถึงปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นก็อยู่ในเครือข่ายของหมอประเวศแล้วก็ปปสกปปสยึดไปนั่นเองทีนี้มาดูอีกทางค่ายหนึ่งนะคะมติชนกันบ้างค่ะคุณหมอคะ
ครับ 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 ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าหนังสือพิมพ์มติชนเนี่ย ไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้วนะฮะเขายืนข้างฝ่ายประชาธิปไตย อย่างแข็งแกร่งมาโดยตลอด คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทาย
อืม
จำได้ใช่ไหม คราวนี้เราก็ลองมาดูฝากฝั่งนี้บ้างว่าเขาคิดกันยังไงเมื่อกี้เราไปดูฝากฝั่งที่เขาสนับสนุนคสช.เขาคิดแบบที่ว่าสาธารณสุขนี่ถูกประเวศกับกปสยึดไปเลย
ใช่ค่ะ
และส่วนอื่นเป็นยังไงก็ลองเราเราพูดไปแล้วเราไม่อยากพูดซ้ำนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยนะฮะ ทางมติชนเขาเขียนอย่างนี้นะฮะว่าขณะนี้เนี่ยมีการคัดเลือกจาก เจ็ดพัน กว่ารู้สึกจะ เจ็ดพันหกร้อย สามร้อยหกสิบ
ไม่แน่ใจตัวเลขนะคะ
นะฮะแล้วเหลือสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย นายกและหัวหน้าคสชนะฮะท่านประยุทธ์เนี่ยยันมาหลายสิบรอบตั้งแต่เริ่มกระบวนว่าไม่มีล็อกสเปค
ใช
ผม่จะล็อกไปเพื่ออะไรจะล็อกเพื่อให้ได้อำนาจหรือผมมีอำนาจอยู่แล้วจะล็อกไปทำไม
ค่ะ
ใครมีข้อมูลเอามาให้หน่อย วันนี้ผมต้องการปฏิรูปประเทศให้ดีขึ้นท่านว่างั้นนะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะต้องมีการตรวจคุณสมบัติและนำขึ้นทูลเกล้าภายในวันที่สองตุลาก่อนหน้าที่จะเดินหน้าทำงานใหญ่สิบเอ็ดด้านนะฮะอันนี้ก็หวังนะว่าข้อคิดเห็นอะไรต่างๆนี่ท่านจะไป รับฟังไปดำเนินการหรือเปล่าไม่ทราบหวังนะล่าสุดสื่อหลายสำนักเปิดรายชื่อสปช มีการวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรส่วนใครจะร้องยีร้องเหก็ว่าตามทัศนคติของแต่ละคน คราวนี้ในทัศนคติเนี่ยนะในทัศนะของท่านอธิบดีท่านอดีตขอขอประทานอภัยอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงและนักวิชาการชื่อดังคืออาจารย์สุขุมนะฮะท่านดังนะ
ค่ะ
ในเรื่องสปชในครั้งนี้ท่านพูดงี้นะฮะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนั้นคงพูดลำบาก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ารายชื่อที่ออกมานั้นน้ำหนักถูกเทไปอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปเสียหน่อย
ค่ะ
คนที่อยู่ในความขัดแย้งด้านหนึ่งได้รับการคัดเลือกเยอะซึ่งคสช.อาจจะมีความพยายามให้ได้ คนจากทุกฝ่ายเพียงแต่ที่ออกมาเป็นแบบนี้ท่านว่างั้นนะเพราะอีกฝ่ายไม่ยอมรับตั้งแต่ต้นและไม่มาสมัครเองต่างหากเนี่ยอาจารย์สุขุมก็ว่าไปตามเนื้อๆนะ
อืม
จะให้คสช.ไปเลือกจากที่ไหนคสช.อาจจะบอกแบบนี้
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะพูดว่าการปฏิรูปครั้งนี้ไม่มีการไม่มีนักการเมืองเลยก็คงจะพูดไม่ได้เสียแล้วเพราะมีนักการเมืองที่มีชื่อมีระดับเข้าร่วมอย่างเช่นนายชัยชิดชอบ
ค่ะ
หรือในอลงกรณ์พลบุตรก็ถือเป็นชื่อที่ต้องคว้าไว้
อืม
งานนี้อย่าบอกว่านักการเมืองแอนตี้หรือไม่อยากร่วมส่วนประธานสปชนั้นแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่คสชไว้วางใจที่สุด จากเรื่องนี้เรื่องสำคัญกว่าคิดว่าอยู่ที่ตรงที่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่ผมเรียนเลยนะฮะ
อืม
ผมจึงสงสัยผมเองนะอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ที่อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยมาเป็นประธานสปช
อืม อืม
เสร็จแล้วจะมีกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์มีชัยจะรับหรือเปล่านะ
ค่ะ อ่า
อาจารย์มีชัยอาจจะรับก็ได้
แต่แต่มีรายชื่อโผล่มาเหมือนกันนะคะว่าคนที่อาจจะมาเป็นประธานสปชเนี่ยน่าจะเป็นอ่าเหมือนเหมือนเครือข่ายของพลเอกเปรมอะค่ะที่มีรายชื่อผลุดเข้ามา
อันนี้ก็เดากันเยอะไม่เป็นไรฮะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ผมเพียงแต่ดูแล้วเนี่ยคนที่มีเรียกคุณภาพนะแล้วก็ระบบคิดอะไรเงี้ยแล้วอยู่เขาเรียกมีบารมีเนี่ย
อืม
ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์บวรศักดิ์นะแต่ว่าอาจจะมีคนบางคนคิดเป็นอย่างอื่น
ค่ะ
นะอย่าลืมนะต้องยกคือทั้งหมดนี้ต้องไปยังกรรมาธิการยกร่างอีกทีนะฮะ ที่จะมีการคัดเลือกกันต่อไปอาจารย์สุขุมให้ความเห็นไว้ต่อมาเนี่ยก็สอดคล้องกับอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยซึ่งท่านเป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์ สุโขทัยธรรมาธิราชครับระบุว่ารายชื่อที่ออกมาก็คงมีคนตั้งคำถามเยอะ ถึงหลักเกณฑ์และกระบวนการในการสรรหาที่คสช.ใช้ในการเลือกว่าใช้หลักเกณฑ์อะไร จากรายชื่อที่ออกมาพบว่า สี่สิบ สวได้เข้ามาหลายคน และคนที่มีทัศนคติสอดรับกับคสช.ก็เข้ามาเป็นส่วนใหญ่ อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับคือเขาเป็นชุดความคิดอ่ะจะไปติเขาไม่ได้นะเพราะเขารัฐประหารยึดอำนาจแล้วนี่
อืม ค่ะ
ลงทุนยึดอำนาจทั้งทีเนี่ยก็ต้องเอาชุดความคิดตัวเองไปทำอ่ะ
อืม
ไปติเขาไม่ได้หรอกครับเป็นอย่างเงี้ยคนที่มีทัศนคติสอดรับกับคสช.เข้ามาเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
นอกจากนี้บุคคลหลายท่าน ก็อาจจะถูกตั้งคำถามในความรู้ความสามารถหรือความเข้าใจกับกระบวนการปฏิรูปว่ามีมากน้อยแค่ไหนก็คงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นจากสังคมซึ่งคสช.ก็ต้องมีคำตอบเห็นไหมท่านก็พูดดีนะก็คสช.ก็ตอบไปสิครับและมีคำอธิบายว่าเลือกคนนี้มาเพราะอะไรมีความรู้ความสามารถโดดเด่นในเรื่องนี้อย่างไรเพราะคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นก็ได้
อือฮึ
แต่คสช.เขามองเห็นก็ได้ว่าเลือกมาเนี่ยแล้วทำให้เป็นรูปอันนี้ดีใช่ไหมอาจารย์ยุทธพรเขาพูดดีนะฮะอาจารย์ยุทธพรวิเคราะห์ต่อไปนะครับในแง่ของความหลากหลายนั้นคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างไปจากคสช.เข้ามามีส่วนร่วมน้อยมากเกินไป เมื่อเทียบกับคนที่มีความคิดเห็นในทางเดียวกับคสช.และยังเชื่อว่าไม่พอครับเพราะความแตกต่างหลากหลายนั้นเป็นเพียงแค่นี้เนี่ยมันคงไม่สามารถตอบโจทย์ได้ว่าคนที่เข้ามามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของร่วมในรัฐธรรมนูญได้มากน้อยแค่ไหนเห็นไหมฮะท่านตั้งไว้นะ
อืม ค่ะ
ถึงที่สุดแล้วหากคนเขาไม่รู้สึกเป็นเจ้าของร่วมในรัฐธรรมนูญแม้จะมีตัวแทนที่แตกต่างหลากหลายเข้ามานั่งอยู่ไม่มีประโยชน์อะไร กระบวนการขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ได้เกิดขึ้นจากคนเพียงกลุ่มเดียว แต่เกิดกับคนในทุกๆส่วนของสังคมและลงลึกไปในระดับชุมชนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือต้องคิดให้ได้ว่าต้องทำอย่างไรให้ได้มาซึ่งการมีส่วนร่วม ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นนั่นก็คือการคัดสรรตรงนี้ไปอาจารย์ยุทธพรแนะนำนะ
อืม
นอกจากนี้ยังเสนอด้วยว่าหลังจากนี้ไปคสช.ต้องทำให้สปช.ที่รับคัดเลือกสามารถเชื่อมต่อความสัมพันธ์ลงไปยังสังคมทุกๆส่วนได้ ทั้งนี้สังคมที่เห็นตรงและเห็นต่างกับคสช.แต่ถ้าดูจากรายชื่อแล้วคิดว่าคนที่มีบทบาทในสปช.ก็คงมีอยู่ไม่กี่คนและเป็นคนหน้าเดิมๆที่เราเคยเห็นว่ามีบทบาททางการเมืองอยู่แล้วซึ่งก็น่าคิดว่าคนเหล่านี้จะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างของคนอื่นมากน้อยแค่ไหนอย่างที่ผมบอกอย่าเป็นแท่งคอนกรีตนะ
อืม
ถ้าเป็นแท่งคอนกรีตจบเลยฮะ
ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจอาจารย์ยุทธพรยังพูดถึงนะฮะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยว่าก็คงเป็นคนหน้าเดิม และรัฐธรรมนูญที่ร่างออกมาก็คงจะเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นปมปนปมปัญหาคล้ายๆกับรัฐธรรมนูญห้าสิบ เพราะว่ากระบวนการร่างมันไม่ได้ยึดโยงจากประชาชนให้เห็นเองชัดเจนเมื่อประชาชนไม่ได้รู้สึกว่ามีส่วนร่วมเพียงพอ รัฐธรรมนูญที่ออกมามันก็ไม่ได้ให้อะไรกับสังคมได้มากอย่างที่ควรจะเป็นท่านพูดต่อนะครับรัฐธรรมนูญเป็นเพียงบทบัญญัติที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น แต่สิ่งที่มันจะส่งผลสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการจัดวางความสัมพันธ์ทางอำนาจของคนในสังคมผมอยากให้คสช.ฟังนะฮะข้อคิดนี้ดีฮะคือจัดวางความสัมพันธ์ทางอำนาจของคนในสังคมตรงนี้จะเกิดขึ้นจากกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสังคมคนในสังคมซึ่งต้องเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยที่ทำอย่างไรให้คนในสังคมได้เรียนรู้จากกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญอย่าง รัฐธรรมนูญปีห้าสิบเทียบกับปีสี่สิบแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าทุกคนได้เรียนรู้จากปีสี่สิบมากกว่านั่นเพราะปีสี่สิบยึดโยงกับประชาชนมากกว่า มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นและประชาพิจารณ์คณบดีคณะรัฐศาสตร์มสทสรุปและทิ้งท้ายว่ารายชื่อสปชที่ออกมาพบว่าหลายชื่อดูจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยยึดโยงกับประชาชนเท่าไหร่ท่านพูดไพเราะนะ
อืม
หรือไม่ได้มองว่าเสียงประชาชนเป็นเสียงที่มีคุณค่าแต่อย่างไรต่อไปนี้ผมอยากให้คุณแอนอ่านความเห็นของท่านอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านเดี๋ยว
ค่ะ
ตบท้ายเนี่ยผมก็จะแสดงความเห็นเพิ่มเติมอีกที
มาสรุป โอเคนะคะในขณะที่อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะคะนักวิชาการอิสระบอกว่าเท่าที่เห็นรายชื่อนะคะหากเป็นไปตามที่ปรากฏนั้นจะเป็นการสะท้อนให้เห็นความเชื่อมั่นในตัวเองของคสช.ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าในกลุ่มคนที่มีชื่อเหล่านั้นมีรายชื่อของคนที่คสช.เห็นอยู่แล้วค่ะว่าควบคุมได้ยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าควบคุมไม่ได้เลยและหลายคนในนั้นเนี่ยก็มีเครือข่ายที่อยู่วงนอกนะคะของคสช.ออกไปซึ่งพวกเขาคาดหวังค่ะว่าจะสามารถเข้าไปดึงคนที่อยู่ในเครือข่ายพวกเขาเนี่ยเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนของคสช.ได้เพิ่มมากขึ้นคือจริงๆแล้วค่ะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะอันนี้อาจารย์นิธิบอกว่าเมื่อคุณทำรัฐประหารจะหาความชอบธรรมได้ลำบากอยู่แล้วดังนั้นค่ะวิธีที่จะสามารถทำให้อยู่